สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังว่า Subquery นั้นน่าสนใจยังไง ในโลกบล็อกเชนนั้นมีข้อมูลต่างๆ ผสมปนกันอยู่มากมายมหาศาล ซึ่งการจะดึงข้อมูลเหล่านั้นออกมาแบบเฉพาะเจาะจงนั้นค่อนข้างยุ่งยากและเสียเวลา จะให้เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนกับการที่เราต้องการหนังสือเล่มหนึ่งในห้องสมุด ถ้าไม่รู้ตำแหน่งเลย ก็ต้องเดินหาไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอ ก็เสียทั้งแรงและเวลามากเลยใช่ไหมครับ เมื่อเล็งเห็นปัญหานี้ ทางทีมงานเขาก็ได้คิดโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Subquery ขึ้นมา เพื่อทำการ Query ข้อมูลบนบล็อกเชนโดยเฉพาะ จึงทำให้ Subquery เป็นที่น่าสนใจ เพราะสามารถแก้ไขปัญหาให้กับโปรเจกต์อื่นๆได้ ถึงแม้ว่า Subquery จะอยู่บน Polkadot Ecosystem แต่อย่าลืมนะครับว่า Polkadot นั้นเป็น Multi-Chain นั่นก็หมายความว่าในอนาคตจะมีโปรเจกต์อีกมากมายถูกรันขึ้นบนนี้ ซึ่งถ้าหากว่า Subquery สามารถดึงพวกเขามาเป็น partner ได้ ก็จะสามารถสร้างมูลค่าได้อีกเยอะ ไม่เพียงเท่านั้น ถ้าหากว่า Subquery สามารถขยายไปทำงานบนบล็อกเชน Ecosystem อื่นๆ ได้ ไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่าโปรเจกต์นี้จะเติบโตได้อีกไกลแค่ไหน และนี่ก็คือสิ่งที่ผมต้องการเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับ ถ้าหากว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูได้ที่ website ในลิงก์ที่ผมแนบมากับคลิปนี้เลยนะครับ